ตลาดนัด ที่ ใหญ่ที่สุดนะครับในอำเภอพนัส ตามที่เคยเห็นมานะครับ ผู้คนมาซื้อของ
เป็นเชิ้ตเป็นโตเสื้อเชิ้ต
ที่นี่
กางเกงยีนขายาวผู้หญิงเสื้อยืดผู้หญิงกระโปรงสวยๆแบบน่ารักน่ารักก็มีเชิญครับแวะกันเข้ามาก่อนครับทีมงานบังเซ็นเตอร์เสื้อผ้ามือสองสภาพดีรอท่านอยู่ที่นี่ทางนี้สอบถามได้ครับบังเซ็นเตอร์เรามีเสื้อผ้ามือสองนำเข้าคุณภาพดีทุกตัวมั่นใจได้เอาแวะมาที่ร้านบังเซ็นเตอร์จะเป็นกระโปรงเราก็มีจำหน่ายขายให้กับท่านหรือกางเกงยีนขาสั้นผู้ชายกางเกงวอร์มเสื้อสะดุ้งชอบตัวไหนสไตล์ไหนเหมาะกับคุณเลือกกันได้ตามใจชอบเชิญนะครับร้านบังเซ็นเตอร์เรามีเสื้อผ้ามือสองให้ท่านได้เลือกซื้อกันอย่างมากมายวันนี้ไม่แวะน่าเสียดายนะครับเรามีเสื้อผ้ามือสองคุณภาพดีมาจำหน่ายขายให้กับคุณพ่อบ้านแม่เรือนขายให้กับทุกท่านนั้นอย่างมากมาย เลือกดูถูกอกถูกใจแล้วก็ซื้อกันไป วันนี้ร้านบังเซ็นเตอร์ได้นำเสื้อผ้ามือสองคุณภาพ
เยอะมาก
ยาไม่เอาอะไร
และก็ พ่อค้าแม่ค้า
ไม่ตื่นมาหาอะไร
มาลง
มาที่มนนอนได้แล้ว
ขายเสื้อผ้าอาหาร ของใช้ เบ็ดเตล็ด เยอะแยะมากมายนะครับ แผงขายของที่นี่ล็อกใหญ่นะครับ ประมาณสองเมตร เจ็ดสิบได้นะครับ ของกินก็ถูกๆนะครับ
มาแล้วมากันแล้วครับทีมงานบังเซ็นเตอร์หรือร้านบังเซ็นเตอร์เสื้อผ้ามือสองวันนี้เราได้นำเสื้อผ้ามือสองสภาพดีสไตล์เก๋ไก๋ใส่สบายราคาเบาๆมาจำหน่ายขายให้กับทุกท่านเชิญครับได้ยินกระแสเสียงนี้แล้วไม่ต้องโอเอลังเลใจเดินตรงมาตามเสียงนี้ได้เลยครับทีมงานบังเซ็นเตอร์ขวัญใจคนจนคนชอบประหยัดรอท่านอยู่ที่นี่ทางนี้เร่เข้ามาครับเร่เข้ามา เลือกดูหรือดูถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อกันไป จะเป็นกางเกงยืดเลกกิ้งผู้หญิง เสื้อยืดแขนยาวผู้ชาย กางเกงสามส่วนของคุณผู้หญิง สวยๆน่ารักทั้งนั้นเลือกกันไปครับ ถูกอกถูกใจบอกพนักงานขายหยิบใส่ถุงใส่ห่อได้เลยครับ เสื้อผ้าเด็กเล็กเด็กโตได้นะครับ จะเป็นกางเกงดำผู้ชายเดี่ยว มีแบบน่ารักน่ารักให้เลือกมากมายสำหรับสาวๆสวยๆเชิญครับ เชิญแวะมาก่อนครับ
ร้าน ขายรองเท้านะครับ
แล้วทีมงานบังเซ็นเตอร์รอ
ใหญ่มากนะครับ ดูผ้า
บังเซ็นเตอร์เสื้อผ้ามือสองสภาพ
คลุมหลังคานะครับร้านนี้ใหญ่มาก
ผ่านการซัก
กับร้านบังเซ็นเตอร์ใหญ่พอๆกันนะครับ สองร้านนี้
เสื้อผ้ามือสองสภาพ
ทีมงานเขานะครับ มีหลายคนนะครับ ฝนตกก็ไม่กลัวนะครับ เขาทำมาตรฐานนะครับ ดูหลังคานะครับ คือลมพัดมาก็จะวิ่งลอดไปข้างล่างนะครับ ไม่ต้านลมนะครับ ร้านใหญ่มากนะครับ รองเท้าเต็มร้านนะครับนี่ คนขายน่าจะประมาณสี่ห้าคนนะครับ ร้านนี้ ร้านขายรองเท้า เห็นไปเกือบทุกที่นะครับ ร้านนี้ ร้านดังนะครับ ร้านนี้ จะพาท่านผู้ชมเดินทะลุออกไปนะครับ ตรงถนนนะครับ ทางเข้าตลาด ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าตลาดอีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านหน้าตลาดน่าจะมันเชื่อมต่อกันนะครับ เหมือนกับเป็นรูปตัว แอล นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่หน้าวัดนะครับ อันนี้เดินมาถึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกโซน ขายกับข้าวนะครับ มีของกินมากนะครับ คือ แบบว่าไม่แพงเลยนะครับ หมูไม้ละห้าบาท ผัดไทยห่อสิบบาท นะครับ มี โซนของกินนี่ก็จะติดกับถนนเลยนะครับ มีประมาณ เป็นตัว แอล นะครับ มีทั้งกับข้าวขนม ของหวานนะครับ ประมาณนี้นะครับ พวกลูกชิ้นปลาหมึกไส้กรอกอะไร หลากหลายมากนะครับ เป็นร้านดังๆที่เขามาขายกันนะครับ เขาก็จะวิ่งไปตลาดที่ ประจำประจำของเขานะครับ แต่ตลาดตรงนี้เขาจะมาวันนะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์นี้นี่ดูรถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มนะครับ นี่ถ่ายไปข้างหลังแล้วก็เดินไปทางหน้าต่อนะครับ ยังไม่ถึงตรงที่หักมุมตรงสามแยกนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตัว แอล ตรงนั้นก็รถจอดเยอะนะครับ ไส้กรอก นะครับ รุมซื้อไส้กรอกกันอยู่นะครับตอนนี้ ไส้กรอกอีสานบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินต่อไป ให้ถึงตรงที่ตรง แยก แยกสามแยกครับตรงนี้จะเป็น ตัว คนมาตลาดเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นตลาด อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งอย่างนี้นะครับ คนก็มา มาเยอะนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าที่นี่มีของเยอะนะครับ ถ้านะครับฝนไม่ตก คนเดิน คนเดินแบบว่าเดินจนประมาณค่ำนะครับ ประมาณ สองทุ่มนะครับ เขาก็ เริ่ม ทยอยปิดร้านประมาณสองทุ่ม เกือบจะสองทุ่มนะครับ คนก็มีบางๆแล้วก็
ซื้อเก็บไว้ได้เลย
ตลาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ดูนะเดินมาตั้งนานแล้ว ยังไม่ถึง ตรงที่หน้าตลาดฝั่ง
ฝรั่งถูกมากครับมาใหม่สดๆเลย
ตรงนี้จะเป็นทางเข้า วัด
มะพร้าวน้ำหอมหรือมะพร้าวลูกมะพร้าวก็
พระครูหรืออะไรนะครับ
เอ่ออยู่ที่
ก็ เกจิ
ที่
องค์หนึ่งนะครับ ท่านเคยไปเรียนรู้พุทธาภิเษก ในกรุงเทพ ท่านรวย นอกจากวัดบางกระเบานะครับเขาก็เดินมา ที่วัดคือชื่อพนัสนิคมผมจำไม่ได้ตอนท้ายผมได้ถ่ายให้ดูผมไปอ่านประวัติ ตรงนี้ขายแคบหมู แคบหมูนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เดินตรงไปเลี้ยวแล้วนะครับ ก็จะมีของกิน อยู่แถวหน้าจะเป็นของกิน ตรงนี้คนเยอะนะครับ คนเยอะ อาจจะเดินเลี้ยวมาทางนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า นี้มีอยู่ประมาณสี่ซอยหรือห้าซอยนะผมจำไม่ได้ผมไม่ได้นับนะ น่าจะประมาณสี่ซอยนะครับที่เข้าไปในตลาด แต่วันนี้ แม่ค้ามาไม่เต็มเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ฝนมันตกนะครับ เขาคงกลัวนะครับไม่มา ก็เลย เลยไม่มีว่างบ้างนะครับเพราะว่าตอนประมาณ เที่ยงนะครับฝนตกแรงมากเลยนะครับ คนก็เลย ไม่ไม่กล้ามา เพราะว่ามันดูที่นั่งเยอะดูพยากรณ์ ฝนมันตกด้วยนะครับตอนเย็น เพราะว่าอาทิตย์ก่อนเขาก็โดนฝนกระหน่ำนะครับก็เลย ไม่ไม่มานะเพราะว่าช่วงนี้มัน พยากรณ์ว่าฝนจะตก นี่ครับดูมุมสูงนะครับพอดีกล้องมันถ่ายได้ต่ำนะครับ ตลาดนัดนะครับ ที่ ห้าแยกนัดนะครับใครจะมาขายของก็นะครับ
ไม่มีเส้นขีดให้เราอะเนาะ
แผงค่าแผงไม่แพงนะครับแต่ คนเดินดีนะครับ สำหรับใครที่ มีสินค้ายังไม่มีที่ลงลองมาติดต่อได้นะครับที่
ก็ไปมาอยู่ตัดลางกระดุมเขาจะมือเจ็บไปหมดแล้วทั้งขายทั้งตัดเนี่ย
ตลาดนัดห้าแยกนะครับ ห้าแยกนัด
ถุงก็หมด
ทุกวันจันทร์นะครับ
ซื้อดิ
เปิดขายประมาณช่วง คนมาก็ประมาณนะครับ คนมาตั้งแผงพวกแม่ค้าก็มาประมาณบ่ายสองนะครับก็ไปถึงแล้ว เพราะว่าต้องจัดร้านจัดอะไรก็จะได้ขายก็ดู สามสี่โมงนะ ที่ทางนี้ผมเดินพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ รถที่มา ซื้อของเขาจอดอยู่ในวัดก็มีนะครับมาจอดรถในวัด วัดนี้ได้นะครับ เพราะว่ามีที่จอดรถอยู่นะครับ ก็มีค่าบริการทำบุญทำทานยี่สิบบาทประมาณนี้นะครับ ถ้าพูดไม่ผิดนะครับถ้า ตามที่เห็น ลานพื้นปูนอย่างดีเลยนะครับ ถ้าใครมาก็เอามาจอดในวัดได้นะครับวันที่ตลาดเปิดนะครับ ถ้าไม่เต็มก็จอดได้นะครับแต่ถ้าเต็มก็เขาอาจจะไม่ให้เข้ามาจอดนะครับ นี่ครับพระครูที่พระองค์องค์ท่านที่เคยไปร่วมพุทธาภิเษกที่วัด ในกรุงเทพยุคเดียวกับหลวงพ่อจากวัดบางกระเบาหลวงพ่อเดิมนะครับ